สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแต่งหน้าเบาๆ เพลาๆการใช้แอปกันนะคะ เริ่มจากอันนี้คือทาบำรุงมาเรียบร้อยแล้วเนาะ เริ่มจากรองพื้นเลย แม่จะใช้อยู่สองตัวคือ เอสเต้นะคะ แล้วก็ไอตัวของ แม็ก แต่ว่าอันเนี้ยซื้อมาผิดเบอร์นิดนึง นะคะ มันจะทำให้เข้มดังนั้นก็คือเดี๋ยวจะผสมกันเนาะ เอาสองสีนี้นะคะ ขอเกลี่ยไปค่ะ เกลี่ยไปค่ะ ผสมกันนะคะ ซื้อมาผิดเบอร์ แม่เป็นสีพีชพีชแบบนี้นะคะ ของแม็กเช่นเดียวกันค่ะ ชอบมากสีนี้ อืม เบาๆพอค่ะ เบาๆ ตอนหนึ่งของแม่นะคะ แม่จะชอบใช้ตัวนี้ค่ะ มันจะทำให้หน้าดูแบบ ฉ่ำๆวิงๆนะคะ ตัวนี้พลาดไม่ได้ต้องใช้ค่ะ สองสี ชอบส่วนตัวเนาะ เบาค่ะ เบาได้เบา ส่วนปากนั้นนะคะ ก็จะใช้ Chanel นะคะ นี่ Chanel สีนี้ กำลังดี ชุ่มชื่นด้วยแล้วก็ สีไม่หนักนะคะ อืม เป็นไงคะ ลุคเบาๆ เพลาๆการใช้แอป ก็สามารถออกจากบ้านได้อย่างมั่นใจนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องมนุษย์ป้าพาเหลาด้วยนะคะ